สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูจุ๋มค่ะ และวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องราวสาระ เกี่ยวกับตัวเด็กในหน่วยอาหารจ๋าคุณค่ามากมี ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันนั้น คุณครูจะพาเด็กๆมาร้องเพลง อาหารหลักห้าหมู่ เป็นเพลงที่เด็กๆเคยร้องก่อนที่จะรับประทานอาหารกันค่ะ เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นเราไปร้องพร้อมๆกันเลยค่ะ
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย
เด็กๆสามารถฝึกร้องไปพร้อมๆกันนะคะ และชวนคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆที่บ้านร้องร่วมกันได้นะคะ เพลงนี้อาหารหลักห้าหมู่ค่ะไม่ยากเลย และต่อไปนะคะเด็กๆ คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักอาหารดีมีประโยชน์ชนิดหนึ่งค่ะ เป็นจำพวกสมุนไพรค่ะเด็กๆ สมุนไพรก็หมายถึงยานั่นเอง แต่ในที่นี้ไม่ใช่ยาขมๆที่เด็กๆรับประทานกันนะคะ เป็นอะไรนั้นเรามาติดตามกันค่ะ เด็กๆเห็นดอกไม้ในภาพไหมคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า คือดอกอะไร ใช่แล้วค่ะ คือดอกอัญชันนั่นเอง เด็กๆออกเสียงนะคะ ดอกอัญชัน เด็กๆมองที่ดอกอัญชันสิคะ แล้วบอกคุณครูได้ไหมเอ่ยว่าดอกอัญชันมีสีอะไร ใช่แล้วค่ะ ดอกอัญชันมีสีน้ำเงินอมม่วง สีสวยเลยทีเดียว แล้วเรายังสามารถนำดอกอัญชันมาประกอบเป็นอาหารได้ด้วยค่ะเด็กๆ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นอาหารอะไรได้บ้างนะ น้ำจากดอกอัญชัน สีสวยเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อาหารจากดอกอัญชัน ดอกอัญชันยังมาทำเมนูขนมได้ด้วยนะคะ เราจะใช้สีจากดอกอัญชันมาเพิ่มสีสันให้กับขนมหวานค่ะ ดูสิคะน่าทานเลยทีเดียว หากเด็กๆทานอาหารที่ทำมาจากดอกอัญชันนะคะ เด็กๆจะได้ประโยชน์จากดอกอัญชันหลายอย่างเลยนะคะ ดอกอัญชันเนี่ยจะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง ทำให้ผิวของเราสวย และดอกอัญชันยังช่วยบำรุงสายตาของเราด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆคะ เรามาทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้กันค่ะ เด็กๆเปิดไปในหน้าที่เก้านะคะ ในหน้านี้ให้เด็กๆระบายสีตามธรรมชาติของดอกอัญชัน ในน้ำสมุนไพรของดอกอัญชัน เด็กๆสังเกตสีของดอกอัญชันสิคะว่ามีสีอะไร ค่ะ เมื่อเด็กๆสังเกตเห็นแล้วเด็กๆระบายสีลงไปได้เลยค่ะ สีน้ำเงินอมม่วงนั่นเอง ระบายสีลงไปในแก้วน้ำดอกอัญชันได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ดูแบบฝึกหัดในในข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพขนมไทยที่ทำจากสีธรรมชาติของดอกอัญชัน เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าดอกอัญชันจะให้สีตามธรรมชาติคือสีน้ำเงินและสีม่วงหรือน้ำเงินอมม่วงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารที่ได้จากสีของดอกอัญชันนั้นก็จะได้สีน้ำเงินอมม่วงสวยๆแบบนี้ค่ะเด็กๆ มองดูสิคะว่าขนมอะไรบ้างเอ่ยที่ได้จากสีธรรมชาติของดอกอัญชัน เมื่อพบแล้วเด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้ครบเลยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเปิดไปในแบบฝึกหัดหน้าที่สิบนะคะ ในหน้านี้ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกทับภาพที่สัมพันธ์กันกับภาพทางซ้ายมือนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆ จากที่เด็กๆเรียนมานะคะ อาหารดีมีประโยชน์ก็คืออาหารหลักห้าหมู่ใช่ไหมคะ และในแต่ละหมู่ในแต่ละอย่างนั้นน่ะจะมีประโยชน์กับร่างกายของเราอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆมาดูในแบบฝึกหัดนี้กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเมื่อเราทานผักบุ้งไปจะไปบำรุงอะไรเอ่ย ค่ะ ไปบำรุงสายตาของเราให้สายตาของเรามองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกทับภาพตาเลยค่ะ ในข้อที่สอง ลูกเกด ลูกเกดเป็นผลไม้นะคะ เด็กๆนำมาอบแห้ง จึงเรียกว่าลูกเกดค่ะ และลูกเกดเนี่ยเมื่อทานไปจะไป บำรุงอะไรนะ ฟัน หูหรือตาคะ ใช่แล้วค่ะ บำรุงฟันนั่นเอง ฟันก็จะแข็งแรงเด็กๆทำเครื่องหมายถูกภาพฟันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูมะเขือเทศ มีหลายคนชอบมะเขือเทศใช่ไหมคะ มะเขือเทศเมื่อทานลงไปแล้วนะคะ มะเขือเทศจะไปบำรุงอะไรนะคะ ผม ผิวหรือดวงตาคะ ใช่แล้วค่ะ มะเขือเทศสีสวยๆก็ต้องบำรุงผิวสวยๆนั่นเอง เด็กๆทำเครื่องหมายถูกภาพภาพผิวเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่ถั่วลันเต้านะคะ เป็นผักที่หลายๆคนชอบเลยทีเดียวคุณครูด้วยเช่นกันค่ะ ถั่วลันเตาเมื่อทานไปแล้ว เราจะได้รับประโยชน์บำรุงส่วนไหนนะ ฟัน ตาหรือผมคะ ใช่แล้วค่ะ ถั่วลันเตาเมื่อทานไปแล้วจะบำรุงผมของเราให้เงางามสุขภาพดีค่ะเด็กๆ ทำเครื่องหมายถูกไปในภาพผมได้เลยค่ะ และเด็กๆอย่าลืมนะ ผักก็มีประโยชน์นะคะ เด็กๆทานเยอะๆนะ มาดูในข้อที่ห้าค่ะ ผักขมค่ะ ผักขมก็มีประโยชน์กับร่างกายของเรานะคะ เด็กๆ เมื่อเราทานผักขมลงไปแล้ว จะบำรุงส่วนไหนนะ เด็กๆลองทายดูค่ะ เล็บ ผิวและตา บำรุงส่วนไหนคะ ใช่แล้วค่ะ บำรุงเล็บของเราให้แข็งแรงนั่นเองค่ะ เด็กๆ เด็กๆทำเครื่องหมายถูกลงไปในภาพเล็บเลย เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าอาหารในจำพวกผักนะคะ จะช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง และยังบำรุงร่างกายของเราให้เรามีผมให้เรามีผิวพรรณแล้วก็เล็บกระดูกฟันของเราแข็งแรงแล้วก็สวยงามด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ เวลาคุณแม่ให้ทานผัก เด็กๆทานผักเยอะๆนะคะ ไหนคนไหนชอบทานผักบ้างเอ่ยยกมือขึ้นสิคะ ว้าว เก่งมากเลย เป็นคนเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดไปในแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ ในหน้านี้ให้เด็กๆฝึกคิดใช้สมองค่ะ ในหน้านี้ให้เด็กๆรวมราคาชุดรายการอาหารในแต่ละมื้อ และรวมราคาทั้งหมดในแต่ละวัน พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ เด็กๆไปดูในข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นเวลาเช้าก็คืออาหารเช้านั่นเองค่ะ ในเวลาเช้าอาหารเช้าในวันนี้ก็มีไข่นะคะ สิบ บาท มีนม แปด บาท และน้ำดื่มสะอาด ห้า บาท เด็กๆลองมารวมสิคะว่าวันนี้เราใช้เงินในการซื้ออาหารไปกี่บาทกันเอ่ย เด็กๆรวมเลยค่ะ เริ่มเลยเนาะ สิบ บวก แปด เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ สิบแปด นั่นเอง เด็กๆคะ เรานำสิบแปดไว้ในใจ ชูขึ้นมา ห้า นิ้วค่ะ นับจาก สิบแปด ที่อยู่ในใจถึง ห้า นะคะ สิบแปด แล้ว สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ค่ะ เด็กๆเติมเลข ยี่สิบสาม ลงไปในช่องว่างเลยนะคะ วันนี้เราทานอาหารเช้าไปในราคา ยี่สิบสาม บาทค่ะ ต่อไปไปดูในข้อที่สองนะคะ เป็นอาหารในมื้อกลางวัน ในมื้อกลางวันมื้อนี้ทานอะไรบ้างเอ่ยไปดูนะคะเด็กๆ ภาพแรกเป็นข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดหนึ่งจาน ยี่สิบ บาท ต่อไปนะคะ ผลไม้เป็นแตงโมหนึ่งชิ้น ราคา หก บาท ต่อไปนะคะ น้ำดื่มสะอาดนี้ต้องมีทุกมื้อเลยนะคะ ในราคา ห้า บาทค่ะ เดี๋ยวเรามารวมกันนะคะว่าวันนี้เราทานอาหารกลางวันไปกี่บาทกันค่ะ คิดไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆนำยี่สิบไว้ในใจ ชูขึ้นมา หก นิ้วนับต่อจาก ยี่สิบ เลยค่ะ ยี่สิบ แล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นแตงโมกับข้าวผัดในราคา ยี่สิบหก บาทค่ะ ต่อไปนะคะ นำยี่สิบหก ไว้ในใจ ชูขึ้นมา ห้า นิ้ว นับต่อจาก ยี่สิบหก ค่ะ ยี่สิบหก แล้ว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด อาหารในมื้อกลางวันของเด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่ารวมแล้วในราคา สามสิบเอ็ด บาท ต่อไปเรามาดูมื้อสุดท้ายของวันกันค่ะในข้อที่สามก็คืออาหารเย็นนั่นเองค่ะ เด็กๆไปดูอาหารเย็นวันนี้ค่ะ มีเมนูอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆชอบหรือเปล่าคะ เป็นแกงจืด โอ้ แกงจืดถ้วยนี้นะคะ มีผัก มีเนื้อ มีโปรตีน มีแร่ธาตุวิตามินต่างๆมากมายเลยค่ะเด็กๆ มีประโยชน์ที่สุดเลย แต่ในราคากี่บาทเอ่ยเด็กๆดูสิคะ ในราคา ยี่สิบห้า บาท แกงจืดถ้วยนี้ ยี่สิบห้า บาทค่ะ และข้าวจานนี้ราคากี่บาทคะ ข้าว สิบสอง บาทค่ะ และเช่นเคยต้องมีน้ำดื่มสะอาดทุกมื้อเลยค่ะ เด็กๆต้องดื่มน้ำวันละ เจ็ดถึงแปด แก้วนะคะ เพื่อเพียงพอกับร่างกายของเรานะคะ ในราคา ห้า บาทนะคะ ในน้ำขวดนี้ เราเริ่มรวมเงินนะคะ ในเลข ยี่สิบห้า และเลข สิบสอง ก่อนค่ะ ถ้าเลขมีสองหลักเด็กๆ บวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ ในข้อนี้ก็คือหลักหน่วยเป็นเลข ห้า และเลข สอง ค่ะ ห้า บวก สอง ได้ เจ็ด ค่ะ ใส่เลข เจ็ด ลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ นำหลักสิบมาบวกกัน สอง และ หนึ่ง ค่ะ สองบวกหนึ่งได้ สาม เด็กๆเติม สาม ลงไปหน้าเลขเจ็ดนะคะ ในข้อนี้อาหารก็คือ สามสิบเจ็ด บาท ต่อไปนะคะ บวกกับราคาน้ำดื่มอีก ห้า บาทนะคะ เด็กๆนำ สามสิบเจ็ด ไว้ในใจ ชูขึ้นมา ห้า นิ้ว นับต่อจาก สามสิบเจ็ด ที่อยู่ในใจ สามสิบเจ็ด แล้ว สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ในข้อนี้นะคะ อาหารมื้อเย็นของเราในราคา สี่สิบสอง บาทค่ะ ต่อไปเรามาหาผลรวมของราคาอาหารทั้งหมดในหนึ่งวันนะคะ เด็กๆ เราจะรวมทั้งหมดสามมื้อเข้าด้วยกันเนาะว่ามีราคาอยู่กี่บาทกันเอ่ย เด็กๆ เราจะบวกเลขในแนวตั้งนะคะ เลข ยี่สิบสาม สามสิบเอ็ด สี่สิบสอง เราจะรวมเลขบวกเลขสามจำนวนนี้ด้วยกันค่ะ และเราจะเติมลงไปในช่องว่างนะคะ เด็กๆ พร้อมแล้วเราเริ่มที่หลักหน่วยก่อนค่ะเด็กๆ หลักหน่วยมีเลขอะไรบ้างคะ มี สาม หนึ่ง สอง เรามารวมกันค่ะ สามบวกหนึ่งได้ สี่ ใช่ไหมคะ เอาสี่ไว้ในใจชูขึ้นมา สอง นิ้ว สี่ แล้ว ห้า หก เด็กๆเติมเลขหกลงมาค่ะ ต่อไปเรามาบวกที่หลักสิบกันบ้างนะคะ หลักสิบมีเลขสอง เลขสาม และเลขสี่ เด็กๆคะ เรานำเลขสองกับเลขสามบวกกันก่อนค่ะ สามบวกสองได้ ห้า นะคะ เรานำเลขห้าไว้ในใจ ชูขึ้นมา สี่ นิ้ว นับต่อจาก ห้า ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า เติมเลขเก้าลงไปค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ เราทานอาหารสามมื้อทั้งหมดรวมราคา เก้าสิบหก บาท จากกิจกรรมนี้คุณครูขอให้เด็กๆนะคะ ตระหนักถึงคุณค่าในการรับประทานอาหารให้หมดนะคะ อาหารทุกจานที่คุณพ่อคุณแม่ที่คุณครูเตรียมไว้ให้ล้วนแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเด็กๆ ขอให้เด็กๆรับประทานให้รู้คุณค่านะคะ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเด็ดขาดค่ะเด็กๆ และทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารจ๋าคุณค่ามากมี เด็กๆคะ วันนี้คุณครูขอให้เด็กๆทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้ทำในหน้าที่ เก้า สิบ และ สิบเอ็ด ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้ส่งผลงานของเด็กๆลงมาในอัลบั้มในกลุ่มไลน์ของห้องเรา สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คุณครูจะนำสาระและความสนุกมาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย